แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องการผู้นำจริงๆ ในตำแหน่งผู้จัดการทีม ใครสักคนที่ผู้เล่นมองไปแล้วไร้ข้อกังขา แบบว่าสบตาก็รู้ทันทีว่าใครคือนายใหญ่ ทุกวันนี้มีผู้เล่นมากเกินไปที่สำคัญตัวผิด คิดว่าพวกเขามีอำนาจนำเหนือกว่าคนเป็นผู้จัดการทีม นี่คือสิ่งจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง หากว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องการจะกลับไปประสบความสำเร็จอีกครั้ง หลอบโลปีแสดงประจำการเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์แรกแบบเต็มๆของเดือนมีนาคม อย่างที่เราชอบพูดกันตลอดว่า เวลามันผ่านไปรวดเร็วเพราะนี่แค่ไม่ทันไรปฏิทินปี 2567 ก็ถูกฉีกไปแล้ว 2 เดือน ในทางฟุตบอลก็เป็นสัญญาณนะครับว่าเหลือเวลาการแข่งขันฤดูกาล 2023-24 อีกแค่ 3 เดือนเท่านั้น ทุกอย่างก็จะได้ข้อสรุปกันแล้ว ส่วนข้อความคำพูดข้างต้นนั้นก็ไม่ใช่ของใครที่ไหน แต่เป็นพอสโคที่พูดไว้ทาง BT Sport ซึ่งเจ้าตัวนั่งเป็นนักวิเคราะห์เกมให้ ถือเป็นคำพูดที่เชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดง ฟังแล้วก็รู้สึกตรงกันว่ามันคือความจริง ตลอดเวลา 10-11 ปีที่ผ่านมา หรือนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไป ปีศาจแดงผ่านมือกุนซือมาแล้วหลายราย ไม่ว่าจะเป็นเดวิดมอย หลุยส์ฟันเกา โชเซ่มูรินโญ่ โอเลกุน่าโซชา และเอริกเทนฮาก นี่คือนับกันเฉพาะที่เข้ามาแบบ full time ยังไม่ได้นับขาจรที่มาแค่ชั่วครู่ชั่วคราว ระหว่างเปลี่ยนผ่านกันอีกนะครับ ซึ่งมันก็เลยน่าคิดตามคำที่พอสโคพูดมาว่า บางทีจริง ๆ แล้วสเปคกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีความรู้ความสามารถในด้านงานโค้ชอย่างเดียวมันไม่พอ แต่ต้องมีพระเดชมีบารมีที่ถึงพร้อมจะควบคุมดูแลผู้เล่นภายในทีมให้ตรงอยู่ในระเบียบแบบยั่งยืนตามไปด้วย ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากโอเลกุน่าโซชาออกมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับช่วงเวลาที่เขาทำทีมปีศาจแดง มันยิ่งเป็นการเปิดโลกความจริงให้ใครหลายคนได้รู้ว่า ภายในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมีสิ่งที่เรียกว่าอิทธิพลเงียบ ซึ่งมาในรูปแบบของอารมณ์ด้านลบ ที่ก่อตัวมาจากกลุ่มผู้เล่นบางส่วน ที่ดันอยู่ในสถานะนำของทีมทำให้การทำงานของโค้ชนั้นมันยากขึ้น และสิ่งเหล่านั้นแฟนผีเองก็กำลังรู้สึกสัมผัสได้อีกครั้งว่ามันอาจกำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้กับเอริกเทนฮากหรือไม่สำหรับกุนซือชาวดัตช์หลายวันมานี้ กระแสข่าวเรื่องเขาจะไม่ได้ไปต่อในซีซั่นหน้ากับปีศาจแดง ถูกเล่นมาตลอดทุกวันเลยนะครับล่าสุดก็มีการดันชื่อนอกกระแสอีกชื่ออย่างเตียโก้มอตตาที่ปัจจุบันเป็นกุนซือของโบโลญญาขึ้นมาว่ามีโอกาสที่จะถูกพิจารณาให้เป็นกุนซือปีศาจแดงคนใหม่ถ้าหากว่าเอริกเทนฮากถูกปลดจากตำแหน่งไป โดยปัจจุบันครับมอตตาถือว่าทำทีมโบโลญญาได้น่าชื่นชมรั้งอันดับ 4 ของเวทีเกาโชทั้งที่ในทีมแทบไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์ชูโรงเหมือนทีมอื่นๆเขา ซึ่งก็เลยทำให้สื่อหยิบชื่อนี้มาร่วมวงแคนดิเดตกุนซือผีกับเขาด้วย แต่ความเป็นไปได้คงไม่น่าจะมีมากนัก เพราะต่อให้ปีศาจแดงปลดเอริกเทนฮากจริงๆ มันก็ยังมีกุนซือที่มีโปรไฟล์พร้อมกว่ามอตต้าให้เลือกก่อนอยู่หลายคน โดยเฉพาะ 2 ชื่อหลักๆเลยที่สื่ออังกฤษชูขึ้นมาเป็นตัวเต็งร่วมในอันดับหนึ่งคือเกรแฮมพอตเตอร์และแกเรธเซาเกตด้วยเหตุผลเพราะทั้งคู่เคยมีสายสัมพันธ์ร่วมงานกันกับแดนแอชเวิร์ธว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาที่เซอร์จิมแรดคลิฟกำลังพยายามดึงตัวมาร่วมงานกันในอนาคตอันใกล้นี้ แต่ก็อย่างที่ทราบกันว่าเคสแดนแอชเวิร์ธนั้นมีปัญหาเรื่องเดียวก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องการค่าฉีกสัญญาออกจากช่วงเวลาพักงานของแดนแอชเวิร์ธที่จำนวนสูงถึง 20 ล้านปอนด์ซึ่งนับจากที่สาลิกาดงสั่งพักงานแดนแอชเวิร์ธไปนั้น ก็เชื่อกันว่ามีกระบวนการเจรจาจากทางปีศาจแดงไปยังสาลิกาดงมาโดยตลอด แต่ก็ยังไม่ได้ข้อยุติเซอร์จิมแรดคลิฟเคยพูดถึงแดนแอชเวิร์ธเอาไว้ในเชิงยกย่องฝีไม้ลายมืออย่างสูงเลยนะครับว่ แดนแอชเวิร์ธเป็นหนึ่งในผู้อำนวยการด้านกีฬาชั้นนำของโลกอย่างชัดเจน ผมไม่เคยกังขาในความสามารถของเขา และเขาก็สนใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะนี่คืองานที่ท้าทายที่สุดจากสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันจะแตกต่างจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะที่นั่นพวกเขาอยู่ในความมั่นคงบนระดับสูงแล้ว แต่กับยูไนเต็ดคืองานที่ต้องสร้างกันขึ้นมาใหม่หมด ซึ่งผมคิดว่าเขาจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับสิ่งนั้น เขาต้องตัดสินใจว่าจะรับความท้าทายนี้ไหม เรามีการพูดคุยกับนิวคาสเซิลและแน่นอนว่าพวกเขาก็ผิดหวัง ผมเข้าใจเลยว่าทำไมพวกเขาผิดหวังที่จะเสียบุคลากรระดับนี้ออกไป แต่ใครจะไปตำหนิแดนแอชเวิร์ธได้ล่ะ เพราะคุณต้องเข้าใจในมุมของแดนแอชเวิร์ธด้วยว่า นี่มันคือความท้าทายระดับมหึมามากๆที่เข้ามาหาเขา เซอร์จิมแรดคลิฟยังได้อัปเดตสถานการณ์เรื่องนี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับว่า เรายังต้องดูกันไปก่อนว่าเรื่องจะคลี่คลายไปแบบไหน แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันไร้สาระมากก็คือ การบอกให้คนที่มีความสามารถเก่งกาจในสายงานของเขาแบบสุดๆ อย่างแดนแอชเวิร์ธต้องอยู่นิ่งๆ ในเงื่อนไขของการพักงานปีครึ่ง ตอนเราเข้าหาโอมาเบลดาพวกเราทำมันด้วยความเคารพและมีความเป็นผู้ใหญ่มากพอ ซึ่งฝั่งนั้นก็เข้าใจว่าทำไมโอมาถึงต้องการเดินหน้าเข้าหาความท้าทายแบบนั้นสำหรับแดนแอชเวิร์ธมีแนวทางหลายอย่างที่สื่อนำเสนอความเป็นไปได้นะครับ เช่นในกรณีที่ปีศาจแดงเจรจาความกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่ลงเอยด้วยดี ในแบบที่ปีศาจแดงไม่ยินดีจ่ายค่าชดเชยระดับ 20 ล้านปอนด์และทางสาริกาดงก็ไม่ยอมผ่อนปลนข้อเสนอ ก็จะหมายความว่าแดนแอชเวิร์ธน่าจะถูกแขวนลอยไว้ที่นิวคาสเซิลจนถึงปี 2026 ครับ แต่กรณีนี้สื่อเชื่อกันว่ามีโอกาสเป็นไปได้น้อย เพราะพวกเขามองว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะหาข้อยุติกันได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งกันมากกว่า แต่กระบวนการดำเนินการในดีลแดนแอชเวิร์ธนี้ก็ยังไม่น่าจะทันให้เขาเข้ามา มีส่วนร่วมวางแผนงานลงตลาดให้ปีศาจแดงในช่วงหน้าร้อนนี้ และถ้าหากการเจรจาระหว่างสองสโมสรจบลงแบบดีที่สุด ก็อาจเป็นไปได้ว่านิวคาสเซิลจะร่นเวลาพักงานของเขามาเหลือแค่ 1 ปี ซึ่งก็จะทำให้แดนแอชเวิร์ธไม่มีส่วนร่วมกับงานลงตลาดนักเตะของปีศาจแดง 2 รอบตลาดก็คือหน้าร้อน 2024 นี้ และตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมปี 2025 แต่ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ต้องการให้เวลาทอดนานแบบนั้น ขณะที่อีกหนึ่งตัวเลือกกุนซืออย่างโรเบโตเดแซบี้ที่ปัจจุบันคุมทีมไบรตันกับ press conference ล่าสุดของเขา ก็เรียกว่างานเข้ากันเต็มๆ กับข่าวที่มีการโยงใยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตลอดหลายวัน ซึ่งพอได้โอกาส สื่อก็ไม่พลาดจะถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเดแซบี้ตอบว่า ก่อนอื่นเลยผมทำในสิ่งที่ผมมีความสุข และสิ่งนั้นคือสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ในตอนนี้ ผมโชคดีในตอนนี้ที่ได้ทำทีมที่เล่นเกมในระดับสูงได้ มันทำให้ผม happy เมื่อเราชนะ หรือถึงจะแพ้ผมก็รู้สึกว่ามันพิเศษอยู่ดี ก็เรียกว่าไม่ได้ตอบตรงคำถามสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจ เพราะหัวโขนของเขาอยู่กับไบรตัน ฉะนั้นจะไปพูดจาอะไรที่อาจกลายเป็นประเด็นให้สื่อไปเล่นขยายกันต่อก็คงไม่ใช่เรื่องที่ดีกันมากนักรอบวันที่ผ่านมายังมีประเด็นสัมภาษณ์ของเซคิโอเลกิลอนที่ออกมาพูดถึงช่วงเวลาสั้นๆของเขากับแมนยูไนเต็ด โดยหลักๆคือเรื่องของการที่เขาแสดงออกชัดเจนว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจกับช่วงเวลาดังกล่าว เนื่องจากตัวเขารู้สึกว่าได้ทุ่มเทเต็มที่ให้กับสีเสื้อปีศาจแดงตัวนี้มาเท่าที่ความสามารถของเขาจะครอบคลุมทำได้แล้ว ผมบอกกับผู้จัดการทีมว่าผมขอบคุณเขาสำหรับทุกสิ่ง เมื่อผมนึกถึงยูไนเต็ดแน่นอนว่าก็จะมีแต่รอยยิ้มเสมอ ผมยังหวังและเอาใจช่วยให้พวกเขาคว้าแชมป์ FA ครับ ผมสนับสนุนพวกเขาเสมอ ตอนนั้นมันคือช่วงเวลาที่ชีวิตผมยากลำบากมากที่สุดครั้งหนึ่ง และพวกเขาได้มอบความรักให้กับผม นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องราวบางส่วนที่มาจากโคดี้กักโปสตาร์ของลิเวอร์พูลที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวช่วงระหว่างกำลังจะมีการโยกย้ายทีมว่า ตอนนั้นเขาเองเขาใกล้โอกาสที่จะมาลงเอยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขนาดไหน โดยทางกักโปได้เล่าและยืนยันว่ามันมีการติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอจากทีมงานฝั่งเขาและเอริกเทนฮากมันน่าจะเป็นช่วงสักซัมเมอร์ก่อนหน้าที่ผมติดต่อกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วก็ได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมด้วยเขาเป็นดัตช์ผมเลยคุยกับเขาแต่สุดท้ายก็ไม่ลงเอยกันพอหน้าหนาวมาถึงลิเวอร์พูลเข้ามาแล้วมันก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วในตอนนั้นยังมีในส่วนของลาสมุสฮอยลุนที่มีภาพวิดีโอเดินทางมาแคลิงตันแล้วหยุดทักทายกับแฟนบอลที่ถามคำถามบางอย่างโดยเฉพาะว่าจะกลับมาทันเกมเจอเอเวอร์ตันหรือไม่นั้นซึ่งในคลิปวิดีโอดังกล่าวกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กก็พูดเองว่ายังไม่น่าจะทันซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำให้แฟนผีไม่ต้องมานั่งลุ้นกันในช่วงสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากก่อนเกมที่จะมีกันในวันนี้ว่าลาสมุสฮอยลุนจะพร้อมให้ใช้งานในเกมสุดสัปดาห์นี้หรือไม่ในตัวขณะที่ซามูเอลลักเฮิร์ตกับบทความข่าวของเขาพูดถึงกรณีที่หน้าร้อนนี้จะมีการล้างบางครั้งใหญ่ในองค์กรปีศาจแดงและคาดเดาล่วงหน้าถึงกลุ่มผู้เล่นที่อยู่ในข่ายมีโอกาสจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมไปในช่วงหน้าร้อนนี้เอาไว้มากถึง21รายชื่อซึ่งก็ต้องขยายความกันก่อนว่าไม่ใช่ว่าทั้งหมดจะต้องออกแน่นอนแต่ลักเฮิร์ตใช้คำว่าเขาข่ายมีโอกาสจะได้ย้ายออกนะครับโดยทั้ง21รายชื่อก็จะมีทั้งทอมฮีตันอารอนวันบิซาก้าโดยรายนี้ให้เหตุผลว่าแมนยูมีความต้องการชัดเจนจะอัปเกรดการแข่งขันในพื้นที่แบ็คขวาให้กับทางดาโลซึ่งหมายความว่าตำแหน่งนี้ดาโลชนะวานบิซาก้าไปแล้วต่อมาคือราเฟลวาลานบนเหตุผลไม่ซับซ้อนมากก็คือการที่ทีมต้องการยกเครื่องแนวรับและด้วยอายุกับค่าเหนื่อยของวาลานบวกกับสัญญากำลังจะหมดลงมันก็เป็นโอกาสดีที่จะแยกทางกันแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นต่อมาคือวิกตอร์ลินเดเลิฟกรณีคล้ายกับวานบิซาก้าคือดูแล้วไม่น่าจะได้ไปต่อเพราะทีมมีการสังคายนาตำแหน่งเซนเตอร์แบบเข้มข้นทว่าการที่หากทีมจะเก็บเขาไว้ต่อมันก็ต้องมีการขยายสัญญาใหม่เท่านั้นตรงนี้ก็เลยเป็นที่เชื่อกันว่าทีมบริหารใหม่ของปีศาจแดงน่าจะตัดสินใจแยกทางเพื่อการลดรายจ่ายนำไปสร้างทีมชุดใหม่น่าจะเหมาะสมกว่าต่อมาคือจอห์นนี่อีแวนที่ก็ตามสภาพงานอายุ36 ปีสัญญาระยะสั้นที่ได้มาในซีซั่นนี้แทบไม่ต่างอะไรจากโบนัสสุดท้ายของเส้นทางอาชีพแม้จะทำผลงานได้ดีทุกครั้งที่มีโอกาสลงเล่นก็ตามคนต่อมาคือแฮร์รี่แม็กไกวร์แม้จะกลับมาทำผลงานแข็งแกร่งอีกครั้งแต่นั่นก็ไม่อาจทำให้เขาหลุดจากการเป็นตัวเลือกที่ทีมจะปล่อยออกไปได้นั่นเพราะอย่างที่บอกครับทีมกำลังต้องการสังคายนาใหม่หมดแต่อย่างน้อยการที่เขากลับมาทำผลงานดีก็ถือเป็นโอกาสดีที่ทีมจะปล่อยเขาออกไปได้ง่ายขึ้นกว่าตลาดรอบก่อนหน้านี้คาเซมิโร่รายนี้ก็ไม่ต่างกับเคสของวารานครับคือแม้จะเก่งมีประสบการณ์แต่ด้วยอายุอานามกับการที่ทีมต้องการเริ่มต้นใหม่ต้องการลดรายจ่ายทำให้ถ้ามีโอกาสขายปีศาจแดงก็น่าจะรับไว้โดยมีปลายทางคือทีมจากซาอุดิอาระเบียอีกคนคือทางคริสเตียนเอริกเซนที่เขาขายจะโดนปล่อยตัวต้องยอมรับว่าแม้จะมีดีกรีความสามารถแต่ฤดูกาลปัจจุบันนี้ปัญหาชัดเจนมากก็คือเรื่องสภาพร่างกายที่โรยลาทำให้ยืนระยะในเกมแต่ละเกมได้ไม่มากพอที่เหลือก็จะมีโซเฟียนอัมราบัตที่ถูกลงความเห็นจากสื่อหลายสำนักว่าไม่น่าจะถูกปีศาจแดงซื้อขาดจากผลงานที่ไม่คงเส้นคงวาและปรับตัวกับลีกอังกฤษไม่ได้ถัดมาคือสกอตต์แม็กทูมิเน่แม้จะเป็นดาวซันโวสูงสุดของทีมแต่เราก็รู้กันดีว่าศักยภาพของเขาในเชิงลึกนั้นดูจะไปต่อไม่ได้มากกว่านี้แล้วซึ่งถ้าทีมบริหารชุดใหม่ต้องการยกระดับทีมให้ดีขึ้นการปล่อยแม็กทูมิเน่แล้วไปหาดูการเสริมทัพบุคลากรแนวทางใหม่เข้ามาก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดประกอบกับถ้าหากปล่อยแม็กทูมิเน่ได้ก็จะดีต่อบัญชีการเงินเนื่องจากสถานะเป็นเด็กปั้นของทีมเมื่อขายได้ราคาเท่าไหร่ก็สามารถนำตัวเลขไปลงในรายรับได้ 100% เพราะถือเป็นสินทรัพย์ที่สโมสรสร้างขึ้นมาเองไม่ได้ซื้อหามาจากที่ไหน ไม่ต่างอะไรกับชื่อของมาคัสแรชฟอร์ดที่ก็อยู่ใน list ของซามูเอลลักเฮิร์ตเช่นกัน โดยรายนี้ถูกมองในสถานะเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากที่สุดของทีมในปัจจุบัน และจะช่วยคลายช่องหายใจที่ติดขัดเรื่องกฎการเงินในเวลานี้ไปได้เปาะใหญ่แน่นอน ถ้าสามารถปล่อยออกจากทีมไปได้ ที่เหลือก็จะมีมาเซียลที่กำลังจะหมดสัญญา อันโตนี่ที่ฟอร์มตกต่ำและดูจะไม่เป็นนักเตะในสเปคของฝ่ายบริหารชุดใหม่มากนัก นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกนักเตะรายย่อยอย่างโอมารีฟอร์ซัน อามาดิยาโล โดยรายนี้ล่าสุดมีข่าวว่าค่อนข้างจะไม่เป็นที่โปรดปรานของเอริกเทนฮากและต้องไม่ลืมรายชื่ออื่นๆอย่างฟาคุนโดเปเยสตี้ ดอนนี่ฟานเดอเบก ฮันนิบาลเมดบลี เจอรันซานโช และเมสันกรีนวูด ปีที่สุดท้ายคือทางแบรนดอนวิลเลียมที่หลายคนน่าจะลืมๆกันไปแล้ว แต่เจ้าตัวก็เป็นแค่ที่ถูกปล่อยยืมไปอิปสวิชทาวน์แค่ชั่วคราว และจะกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นการกลับมาเก็บข้าวของรอการส่งตัวไปที่อื่นซะมากกว่า เพื่อนๆเห็นด้วยกับรายชื่อไหนบ้างที่ซามูเอลลักเฮิร์ตประทับตาเอาไว้ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ